สวัสดีครับ วันนี้น้องมายุจะมากินโชว์นะครับเชิญดูได้เลยครับ วันนี้อยู่กันสองคนนะครับ ตายาย เอ้ยยายหลานนะครับ ส่วนตาสิงห์ก็อยู่เนี่ย แต่ว่าตาสิงห์ไม่มากินด้วยมัวดูดูโทรศัพท์อยู่
สวัสดีค่ะ แซ่บๆกันเนาะส้มตำนะคะส้มตำยามบ่ายเนาะ มีส้มตำนะคะมีขนมจีน ถ้าแม่ลืมเอาถ้วยมาให้หนูลูก อันนี้ก็ได้มั้ง
อืม
มือจับเอาก็ได้จับเอา
หนูนึกว่าผัก
ขนมจีนลูก กินกันหรือยังคะ ขนมจีนเนาะขนมจีน ส้มตำนะคะแซ่บๆค่ะ เออเห็นแม่ไหม ทานกันหรือยังคะ มาทานด้วยกันนะคะส้มตำค่ะอร่อยส้มตำไข่เค็มเนาะหอยดองไข่เค็ม
นี่นะนี่นะ
เออ ยังไม่ได้กิน
อืม
อืม ตัวผึ้ง
อุ้ยอุ้ยไปละ
อืม ทิ้งไปเลยอันนั้นทิ้งไปวางแล้ว เอาทิ้งตรงนั้นเหรอเออ
เอานี่เหรอ
อร่อยนะคะ ไข่เค็ม
หนูจะเหมาไข่เค็มหมดเลย เอานะ แม่แจแม่จะไม่กินนะ
อืม
โอเค
อร่อยค่ะแซ่บ อืม ทำท่าซับได้
ไว้นี่นะ
อืม แซ่บค่ะ รสชาติจัดจ้าน สามรสค่ะ อืม อืม อืมจับเนี่ย จับเนี่ย อืมก็ถือว่า อร่อยนะคะ
ว่าจะเส้นหมี่อ่ะ
หนูจะเอาเหรอ อืม
อืมเอา
เอาขนมจีนแล้วหมี่
มี
น้องวายุเขาจะชอบกิน ไข่เค็ม
อย่าเอาไข่เค็มคนเดียวเลยสองอันเนี่ย
จองไข่เค็มคนเดียวเลยตักไปหมดคนเดียว <laughs> เป็นยายไม่เคยแย่งหลาน ให้หมด อ่ะ อืม
เดี๋ยวมาถ่าย นี่
อืม
อะไร เมื่อวานกินผัดกะเพรากุ้ง อุ้ย จะเอาเส้นนั้นของแม่ใจไปแล้ว
อร่อย
ส่วนใหญ่มากไม่ใจชอบใช้มือ
อืม <laughs> อร่อย
หนูก็ใช่เหมือนกัน หนูชอบใช้มือ
อืม อืม ใช้มือหยิบ เอาผักแอมนะมันจะอร่อย มันจะเข้ากันไง
ไข่เค็มอะไรมันอยู่ใน มันอยู่ใน เนี่ย ไข่เค็มอยู่ในมะเขือเทศ นะ
อร่อย
นี่หนูเจอไข่เค็มด้วย
อร่อยจนหยุดไม่ได้ วันนี้เลยไม่ค่อยได้คุยเลยค่ะ อร่อย กินกินให้รายบ่ายทุกที
ไม่ใช่หนูกิน ไม่ใช่หนูกินเส้นแม่นะ
อืม
อุ้ย อืม มันน้ำหนูใช่ไหม
อืม
หนูยังไม่ปิดฝาเลยหนูหยิบไม่ได้
เอาเอาเส้นหนึ่งไหมลูก
อืม
เอาเส้นหนึ่งไหมไม่เอาแล้วเหรอ น้องวายุ เขาเห็นยายมัวยุ่ง เขาก็เลยกินข้าวไปแล้ว ยายไม่ทำส้มตำสักทีนะเขาก็เลยกินข้าว กินกับตา เมื่อเช้า ปลาช่อนที่ตาไปปักเบ็ด ได้ปลาช่อนมา ก็เลยเอาหั่นหั่นแล้วก็ทอดทอดแล้วก็ คลุกเข้าด้วยพริกแกงเผ็ดอ่ะ ตัดน้ำตาลนิดหน่อยใส่ใบมะกรูด อร่อย แล้วกินกันเมื่อเช้ากินไปแล้ว
จะบอกว่าความจริงหนูกินอิ่มไปแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าแม่จะบอกว่าอิ่มหรือยังหนูบอกว่ายังไม่อิ่ม
อืม
เพราะหนูอยากกินส้มตำ
อืมอืม
ทั้งวัน
นั่งกินตรง ปีกทางเหนือทางบ้าน ติดทาง ซอยออกกลางนา
ก็กินเหมือนเมื่อวานนั่นแหละครับ
อืม รถก็จะวิ่งมาเรื่อยๆถ้ารถใหญ่ก็จะดังหน่อย แต่ถ้ารถมอไซค์ ก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่ บางทีก็จักรยาน
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานก็อย่าลืมไปดูด้วยนะคะ
อืม อืม อร่อย
เนี่ยตอนนี้หนูกินไข่เค็มกับเนี่ย
อืม
ก่อน ไม่ทันได้ดู นี่
อืม
กินไปกุยไปมันก็หาย
อืม อะไรนะ
ดู หายนะ
เอออืม เดี๋ยวนี้บ้านน้องวายุตอนเช้าอ่ะ หมอกลงตอนเช้ามา ขนาดหกโมงแล้วอ่ะ ออกมาข้างนอก หมอกหนามาก
ใช่ แม่ใจไปเลยไปถ่ายข้าง
อ่า
ไอ้ตรงถนนมา
อืม
หมอกอย่างเยอะ หนูแทบจะไม่เห็นเลย
อืม
แต่ตอนที่แม่ใจถ่ายหนูยังไม่ได้ตื่น แล้วพอไปดูในเฟซปุ๊บ โอ้ มองไม่เห็นแม่ใจเลย
น้องวายุตื่นสายเมื่อเช้า เลยไม่ทัน มอไซค์ก็จะวิ่งผ่านกันเรื่อย
อืม มา อันกัน
อร่อย
หนูว่าหนูจะเอาวันนั้นสักหน่อย
<laughs> อ่า เอาไปเลย เอาแม่
เส้นเส้นเส้น
อ่าอ่า ให้ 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 แม่เอาถั่ว แม่เอาผัก อืม อร่อย อืม
ลำน้อง
เออ ตอนเย็นๆ ไปนาหลังบ้าน หลังบ้านน้องวายุ จะเป็นนา ตอนเย็นๆเดินพาน้องวายุเดินออกกำลังกาย ก็จะออกซอย ซอยข้างบ้านนี่แหละ เพราะว่าจะเป็นซอยออกกลางนากันเนาะ ฟังเสียงกบเสียงเขียดตอน ตอนประมาณห้าโมงไปแล้วน่ะ เสียงเพราะมาก ก็จะร้องเซ็งแซ่เลย ระงม ข้าวก็ลม ลมพัดเนาะ ข้าวปลิวสวัยสวยมาก จะออกไปเดินเล่นพาน้องวายุจะออกไปเดินเล่นกันตอนเย็นๆน่ะ ทุกวัน เดินเล่นกันตั้งแต่ น้องอายุพอเดินได้ขวบกว่าๆก็จะออกกันเงี้ย ทุกวันตลอด จนชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นพวกเขาจะรู้ละ จะเอิ้นถาม ออกกำลังกายเหรอ พาหลานออกกำลังกายเหรอ ทุกวันจะออกกันทุกวัน จะใช้เดินกันไป
เมื่อกี้น้องมายืนนั่งดูนี่
อร่อย
นั่งดูรถด้วย อืม หนูกินไข่ไข่เค็มคนเดียว
เราโยชอบไข่เค็ม ซื้ออะไรจะให้เขากินคนเดียวไข่เค็มจะไม่แย่งเขา ยายก็จะกินผัก กินผักกินเส้น <laughs>
แต่นี่แม่จะทำเองอร่อยมากเลย
อืม อันนี้จะซื้อ
ไปซื้อไข่เค็มซื้ออุปกรณ์ซื้อของมาให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำ
อุปกรณ์ ซื้อไข่เค็มมา เมื่อเช้าตลาดนัดเนาะ ก็จะไปซื้อไข่เค็ม แล้วก็ซื้อหอยดองมา ซื้อ พวกผัก พวกพริกพวกเครื่องนี่แหละ เครื่อง ส้มตำนี่แหละ ส่วนมะกอก็มีเองเนาะ อย่างอื่นก็จะซื้อหมด จะตำเอง เพราะบางทีซื้อเขาก็จะไม่อร่อย เราก็มาปรุงเองมาตำเองเงี้ย มันจะได้รสชาติของเรา
ดู นี่
อืม อืม อืม
สองหยาดลายนี่คือกินเร็วมากเร็วกว่าไอตอนที่มีตาสิงอยู่อีก
อืม
แป๊บเดียวส้มตำใกล้หมด
<laughs> ยายทำงานเพลิน พอจะกินทีไรบ่ายทุกทีเลย
หมายทุกทีปุ๊บแล้วพอกินปุ๊บน้องยุกกินเร็วทุกที
อืม อืม
แต่นี่น้องวายุจะไม่อิ่มนะ จนกว่าส้มตำจะหมดถึงจะอิ่ม
ตอนเย็นๆอ่ะ ชอบยายชอบ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนาะ ที่วัดพอวัดอ่ะก็อยู่ฝั่งฝั่งคลองตรงหน้าบ้านน้องวายุนี่แหละ ก็จะมี
พายุ อุ้มมังไฟมันไฟกันตก